โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม
อยู่ผมช่องอยากดังสตูดิโอ
ช่องอยากดังสตูดิโอ วันนี้เราจะมาทำ challenge เอ้ยไม่ใช่
นี่ครับเราก็เรียน
<laughs> ช่วงพาหลอนตอนตี3และขณะนี้คือตอนตี3นะครับนี่มืดมากบอกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกระสือนะครับ
นี่ครับ ก็เล่นเลยนะ
เล่นเลยฮะ มาแล้วครับเริ่มเรื่องแล้วครับ เขาเขียนว่าอะไรเจ้าของสถานเดี๋ยวยังไม่ได้ เกมนี้เขาให้เก็บเหรียญกับเก็บดวงตานะครับมีหลายคน
ต่อไงวะ กดต่ออ่ะ
กดต่อ มาเลย ไม่มีเสียง มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เปิดตู้ เสียงโคตรหลอนเลยครับ
เปิดไม่ได้ ตรงนี้เปิดได้
เสียงอะไรวะ ทุกคนเริ่มร้อนขึ้นแล้วนี่ตี3นะครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้ว เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนมีคนพูดแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะ
โอ้โห ผีดวงผีสามารถดูผีได้
ปิดประตูอะ
เป็นไงละเป็นไง
โอ้โคตรร้อน
เอ้ยอันนี้ห้องเดิมหรือเปล่าวะ
แล้วก็ห้องเดิมอ่ะ
เอาว่าห้องเดิม อะไรนะ
นี่จะชั้นใต้ดินหรือเปล่า
เสียงเลยวะ
อ๋อมันเป็นกล่องลองกดดูดิ มันไม่ใช่มันคือสมุด
ดูผีครับ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันจะมีเชือก แค่นี้แหละเข้าห้องไม่คนละห้องคนละห้องอันนี้ห้องนี้
เฮ้ยได้ไปแล้ว อันนี้เก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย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  รู้ว่าผีมายังก็จะไปเปิดประตูให้ผีเข้ามาเดี๋ยวเราตัดไปอีกเกมหนึ่งกันนะครับไป นี่ฮะแล้วก็มาถึงกับเกมต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเกมใหม่นะ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้
ร่ำรวยมาก
โอเค ขนลุกครับ กดไม่ได้ เห็นหน้าตาของผีแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม
แอบน่ากลัวมากเลย
เห็นยังไงลูกกระต่ายไม่เอา
อยู่ใกล้ๆเรา
เฮ้ยอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เสียงมันหาย มันไปฝั่งนี้มันไปฝั่งนี้
เอาตัววิ่ง
หาของหาของ
มาของต่อ เอ้ยได้อะไรเนี่ย
วูได้เรื่อย ว้าว ไอ้กู
อะไรวะ มาแล้ว
อยู่ดีไม่ว่าดีไปกดเปียโนเล่นเลย
ผี ก็ไม่ได้เลยดู ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน โอ้
นี่คือห้องนั่งเล่น
ขนลุก ตอนตี3ด้วยนะไม่ใช่แบบไม่ใช่ถ่ายตอนกลางวันนะนี่ตอนตี3นะครับ
ไม่มีใครทราบไปไหมครับ
เข้าบ้านลูก
วิ่งมาหาผีอีก เล่นไหม
ไม่เล่น
เกิดมาก็อยู่ที่เดิมนะครับ เราก็จะเอาเงิน มีอะไร ไม่ก็
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
น่ากลัวจังวะเสียง
ไม่เกมนี้โคตรน่ากลัว เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ เหมือนเสียงคนเคาะ ชีวิตจริงนะคุณได้ยินป่ะเมื่อกี้ เสียงคนเคาะจากด้านหลังอะ
เออได้ละ
อะไร
ว่าเนี่ย ห้องนี้มันสามารถเข้ามาได้ไหม ฮะ ห้องนี้มันสามารถเข้ามาได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนดูรูปเมื่อกี้สิโคตรน่ากลัว โอ้
มาแล้วชิ
ใจเย็นใจเย็น ของสัน ถ้าเอ็งเปิดประตูออกไปเอ็งเห็นมันเลย
เรียบร้อยเลย
ได้ โอ้ผีมายังจะกดเป็นโอ้ผี
ไปจะเอเลยเนาะ
จะอีเลยเต็มเต็ม
พับ
โอเคสวยสวย เสียงใครวิ่งวะ
ผีอะไรนะ อยู่ตรงไหนวะไม่รู้ด้วยทางไหนคือทางไหน
หาห้องหาห้องอยู่ในห้องก่อน เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงคนวิ่งอ่ะ จากฝั่งเนี้ย
รอแล้วรอแล้วคุณชูหูดี
เนี่ย ได้ยินปะ เห็นปะ ได้ยินเมื่อกี้ชัดเจนมากครับทุกคน เสียงเหมือนคนวิ่ง ชิบหายแล้ว ขนลุกขนลุกขนลุก
ออกมาไงวะเนี่ย
ผีมา รอรอรอ โอ้มันอยู่แถวหน้าบ้านไม่แถวหน้าห้อง
โอ้โหเนี่ย วิ่งสิครับรออะไร
ชิป โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
skill ทุกอย่างแบบนี้เฟิร์สวันครับเลื่อนรถเร็วมากจากการที่ยิงของพี่ชูครับแต่ว่าเข้าไปถึงครับพี่ชูไม่